Loadbreakswitch S F six.
สวัสดีครับ ผมราชการอินดี้ครับ ก็วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่อง Loadbreakswitch หรือ เอส เอฟ หก นะครับ ก็จะมาอธิบายถึงหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับ หรือการใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆที่เข้าเพิ่งทำงานหรือว่ากำลังจะเข้านะครับสำหรับพี่ๆบางคนก็อาจจะรับทราบรับรู้เลยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งหลายคลิปที่ผ่านมาผมก็สอนการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ซึ่งนี้นะครับผมจะทำคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น เอ เอฟ หก ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สามนะครับ ซึ่งสีฟ้าจะแทนการสายไฟนะครับ สมมุติว่าเราจะปฏิบัติงานบริเวณ section นี้นะครับ ในส่วน A นะครับ ส่วน B ส่วน B เราไม่ได้ปฏิบัติงานนะครับ เราทำยังไงครับ ถึงอย่างนี้ครับ เราต้องปลดนะครับ เรียกว่าปลดซิกนะครับ ให้เข็มชี้ off นะครับ ปลดสับให้เข็มชี้ off นี่นะครับ ปลดตรงนี้นะครับ ให้เข็มชี้ off นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ รับไฟมาจากฝั่งนี้นะครับ ให้เข็มชี้ off ทั้งสองตัวจะต้องชี้ off และล็อกคานนะครับ นี่ไฟมานะครับ ฝั่งนี้ก็ไฟมานะครับ ไฟมาจ่อตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราจะปฏิบัติงานตรง section A จะต้องไม่มีไฟนะครับ ส่วนนี้จะต้องไม่มีไฟนะครับ เข็มเราต้องชี้ off และชี้ off นะครับ นี่นะครับเป็นการทำงานเบื้องต้นนะครับ ก็คือตัดตอนนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัดตอนนั่นเองนะครับ แบ่งการทำงานในแต่ละส่วนนะครับ เมื่อเราทำการปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการช็อต ground นะครับ ช็อต ground ทั้งสามเฟสลงดินนะครับ ครับ ก็สามารถปฏิบัติงานได้นะครับ อันนี้ครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็คือ เอฟ หก ปลดตัดตอนนะครับ แบ่งเป็นนะครับ โอเคครับ